ก็สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้เนาะ ผมก็ไม่ได้รู้เยอะหรอก ซึ่งก็คือว่ารถผมเป็นรุ่นนี้นะ เป็นรุ่นนี้ ซึ่งก็คือมันไม่มีตุ่ม Eco Mode Power Mode แต่มันมีสายไฟมารอนะครับ รถรุ่นนี้เนาะ ผมก็ได้ทำการนะเจาะรูนะ นี่เลยใส่แม่งตรงนี้เลย เป็นสวิตช์ตัวเนี้ยเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ กดติดปล่อยดับ ซึ่งก็คือเป็นสวิตช์ power mode eco mode เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ เดี๋ยวไฟจะขึ้นปึ๊บ ตัวนี้เป็น power mode ผมจะกดอีกทีมันจะปิดนะครับ แล้วก็ eco กด eco mode นะ ก็จะประหยัดนะครับ ประหยัดจริงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ เดี๋ยวผมก็ปิด ซึ่งก็คือ ถ้าซื้อใน Lazada มันก็มีขายนะ แต่ว่ามันจะเป็นปลั๊กสำเร็จเนาะ ชุดหนึ่งก็1,000 กว่าบาท แต่ซึ่งก็คือไอ้รถรุ่นเนี้ยมันไม่มีที่ใส่ มันเป็นคอนโซลแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยผมซื้อสวิตช์ตัวหนึ่งก็แค่10กว่าบาท 20 บาท แล้วเราก็มาต่อเองนะครับ ปลั๊กมันจะอยู่ตรงนี้นะ รื้อชุดนี้ออก รื้อชุดนี้ออกนะครับ แล้วมันจะมีปลั๊กลอย วิธีการหานะครับ เอาหลอดไฟค่อมลงกาวนะครับ แล้วก็เขี่ยดู ถ้าเขี่ยแล้วไฟติดเส้นนั้นแหละครับ ต่อได้เลยครับ มันเป็นการทิกกาวนะครับ ทิกไฟลบเข้านะ ผมกดนะ ผมกด อ้าว แดดออกซะงั้น เดี๋ยวเดินหน้าไปหน่อยนะครับ <coughs> เข้าร่ม เข้าร่มครับ ก็อันนี้ก็แค่มาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งก็คือมันก็ทำง่ายๆ ก็ถ้าเป็น power mode นะครับ ตอนที่ผมลองนะครับ ก็คือปล่อยคลัตช์ไม่ทันนะครับ รอบมาไวมากนะครับ รอบมาไว ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้เล่นในป่า ตอนนี้ก็จะไม่มีไฟอะไรเลยนะครับ ขึ้นรถนะ แม้กระทั่งไอ้ไฟ eco mode เนี่ย มันยังไม่มีเลย ผมมีวิธีดับนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น โอเคครับ ขอบคุณครับ